ดูสวัสดีเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยสวัสดียินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้จะปล่อยตำไทยด้วยนะครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วยนะแชร์ให้กันด้วยนะครับ วันนี้จะปล่อยตำไทยนะใครแชร์ ได้แชร์ให้ด้วยนะครับขอคนละ1แชร์ ต้อนรับสู่เพจไม้เอกลูกปู่นิลกาฬนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอคนละ1แชร์ไลฟ์นี้จะปล่อยตำไทยด้วยใครเข้ามาแล้วใครแชร์ได้ก็แชร์ให้ด้วยนะครับขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นค่าครูนะครับใครแชร์ไม่ได้กด1หรือพิมพ์คำว่าสุดปังมานะครับ วันนี้นะครับบอกวันนี้จะมาแจกเสื้อด้วย เพราะว่า <coughs> รอบที่แล้วคือ ผมว่ามันไม่ work อ่ะเพราะว่า เราไม่ได้ดูแบบ คือเรารีบครับแล้วเราไม่รู้ว่า เดี๋ยวบางคนจะพูดอีกว่าเอ้ยได้แบบ ได้จริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีหมายเลขกำกับ แต่วันนี้ไลฟ์นี้นะครับจะแจกเสื้อก็คือ <coughs> ผมจะแจกทั้งหมด10ตัวนะแต่ไลฟ์นี้ผมจะแจก3ตัว วันนี้นะครับจะแจกสุ่ม random 3คน ที่ผมเขียนหมายเลขกำกับไว้นะตั้งแต่1ถึง69 3คนวันนี้ใครจะได้เสื้อ ผมบอกก่อนนะใครได้เสื้อ ผมไม่ทักแชท ใครดูอยู่หรือดูย้อนหลัง ถ้าเห็นทักแชทเองผมไม่ทักแชทถ้า ใครได้แล้วไม่มีความกระตือรือร้นไม่ทักแชทเพจผมสละสิทธิ์ผมไม่ให้ทันทีเพราะผมถือว่าผมให้ฟรีนะครับผมให้เป็นของขวัญวันเกิดเพราะฉะนั้น ใครจะดูหรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้เพราะผมคิดว่าคนที่มาเป็น FC อยู่เนี่ยคุณต้องมีความรับผิดชอบคุณต้องรู้ว่าผมไลฟ์กี่โมงผมไลฟ์กี่โมงแล้วผมเก็บไลฟ์ไว้ไหม คุณดูย้อนหลังไหมคุณติดตามผมจริงไหมหรือคุณดูแบบผ่านๆเพราะฉะนั้นวันนี้3คน ผมก็จะ random ลูกบอลในนี้แหละ3คน แล้วผมจะบอกชื่อ ถ้าเกิดดูอยู่ก็ทักแชทแต่ถ้าใครไม่ดู พี่ทำมันก็ได้ ทำให้พี่รู้ว่าพี่ได้เสื้อ <laughs> ผมไม่ทักแชทนะผมบอกก่อนเพราะว่าเพจมันทักแชทไม่ได้อยู่แล้วครับเพจมันทักแชทไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมถือว่าใครที่ได้3ตัวเนี้ยถือว่าเป็นคนโชคดีแล้วก็ผมไม่ลืมนะ มี5คนที่ผมแคปไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือผมจะแจกทั้งหมด10ตัวเสื้อ กดหัวใจรัวๆใครพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังแล้วแชร์ให้อีกคนละหนึ่งแชร์ แล้วแชร์ให้อีกคนละหนึ่งแชร์ครับ แชร์ให้คนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวผมขอไล่หน้าไลฟ์สดเลยดูหน้าเพจเลยลอตเตอรี่ไลฟ์ลาวนะเบิ้งเลยครับถ้าเห็นหัวถ้าเห็นหลังมันนะโดโดผู้ชายนะมันประกาศแน่นอนเพราะว่าพ่ออีกผู้นึงนะบ่เคยประกาศอีกผู้นึงก็สิประกาศปุ๊บสิประกาศตอนที่ว่าเอาไข่ลูกแล้วใส่ในนั่นซื่อๆแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแล้วถ้าได้ยินเสียงแม่หญิงก่อน ถ้าได้ยินเสียงแม่หญิงนะแม่หญิงประกาศ ก็ลองเบิ้งผมว่าพูดกันเพราะว่า129 บาท ทอทง7พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแจกเสื้อก่อนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยกดก็นอหนู7เท่ากับ2ตามรหัสเลยครับถ้าจะเอา1ก็ตามรหัสเลย <coughs> โอ้หลายเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะครับขอบคุณด้วย เยอะแล้วจ้า <laughs> ตอนนี้เยอะแล้วครับเดี๋ยวผมขอบวกลบก่อน ตอนนี้หลายแล้วเด้ตอนนี้เยอะแล้วนะมันเข้าไป3359แล้วนะอันนี้ไม่ได้ใบเลขเด้ <coughs> ตอนนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะพูดยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะแจกเสื้อ3ตัว เดี๋ยวผม ตอนนี้นะครับคนเข้าไป11คนแล้ว ใครเพิ่มได้เพิ่มเลยใครใช้ระบบ iOS กดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ส่วนตำไทยนะทีนี้จะวิเคราะห์ตำไทยนะครับนี้ผมจะบอกลอตเตอรี่ที่ผมชอบก็คือ ตัวเดียวเลยที่ผมชอบผมซื้อลอตเตอรี่แล้วรอบเนี้ย ผมซื้อแล้วลอตเตอรี่ผมซื้อมาหลายใบนะนี่ <laughs> อยู่ในมือนี่สิเบิง ตอนนี้ก็ พิมพ์คำว่าสุดปังมาครับ พิมพ์คำว่าสุดปังมา ส่วนตำไทยที่พูดตำไทยนะก่อนจะปล่อยแนวทางนะทันอยู่ครับ พูดเดียวตำไทยนะรอบนี้นะขนมไทยนะ1 เมษายนนะให้คนใส่สงกรานต์ให้คนใส่ก็คือรอบที่แล้วนะก็ได้สายด่วนนะครับตำไทยรอบนี้นะทำได้0แล้วก็8นะครับฟันไปที่0ครับ อ่ะปล่อยเลย ไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็วันนี้ไปคิดสูตรตำไทยมานะครับหลายสูตรอยู่เหมือนกัน ตำไทยรอบหน้านะครับ <coughs> อ่ะ ตำไทยรอบหน้าแซ่บๆนัวๆแล้วก็ใครที่บอกว่า อยากได้เลข4ตัวนี้ผมจัดมาให้แล้ววันนี้ผมก็ทำคลิปเรียวไปนะครับอันนี้คือสถิติที่มันมีอยู่จริงแล้วก็ที่มันเดินอยู่จริงนะครับ <coughs> อ่ะ นี่ ขนมไทยเห็นไหมครับ รอบ16มีนา1582รอบนี้นะครับมาทั้ง5มาทั้ง6มาทั้ง5แล้วก็มาทั้ง2เข้า2ตัว รอบนี้แคปไว้ครับ1เมษายน0358พิจารณาเองว่าจะมาตัวไหน พิจารณาเอานะ นี่ให้ดูผลนะ37750รอบนี้เข้า5ครับ เดินดีนะครับใครชอบ4ตัวนะ1กุมภาครับ70051เข้า7ครับไปหลักร้อย2มกราครับตำไทย20951เข้า9เข้า0 9 1เข้าทุกตำแหน่งเข้า3ตำแหน่งครับผ่าน ขนมไทย17มกรา3 7 7 9 2 3 2 3รอบนี้ปังมาก เข้าทั้ง3เข้าทั้ง7ครับ พังงาครับเข้า4บน4ล่าง รอบนี้ครับ เลื่อนไวๆเลยนะเดี๋ยวคนหนี0358ครับ พิจารณาเอาเอง พิจารณาเอาเองครับ ใครรอไม่ได้ออกไปก่อนนะถึงเวลาเดี๋ยวผมก็ปล่อยให้ส่วนตำไทยรอบนี้นะผมทำได้0กับ8ผมฟันไปที่8ครับผมฟันไปที่0ดูครับผมไม่พูดละขี้ข้าน รอบนี้นะสั่งอัดมักแหง83กับ05ฟันไปที่0นะเม็ดเดียวใครชอบจัดลอตเตอรี่905ครับ8กับ0 8 5 8 6 0 3 7 0ครับระวังเลข53รอบนี้ผมมัก83กับ05ครับ905 805 038เม็ดเดียว905นี่คือตำไทย ปล่อยให้แล้วครับแต่ว่าโพสต์ผมยังไม่ลง ประมาณวันจันทร์วันอังคารด้วยนะครับ กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อยลืมครับเฮ็ด หลายนาทีพูด <coughs> ลอตเตอรี่ครับ รอให้คนไปน้อยก่อน มักตัวเดียวรอบนี้นะ มักตัวเดียวซื้อหลายใบเลยรอบนี้ ซื้อตัวเดียวครับโดดๆเลยรอบนี้ถามว่าอยากรู้มาเอกซื้อเลขอย่างรอบที่แล้วแบ่งปันกันเนาะแล้วก็ได้32กันบางคนก็น่าจะได้โชคกับผม อุ้ยรุ่นลน ใบนี้สิขอ อ่ะลอตเตอรี่รอบนี้ครับ38แล้วก็83มัก ไพสิไปจัดก็ไปจัด ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน